ที่ดินแดนสายรุ้งหวานแหวว มีขนมเค้กตัวน้อยชื่อว่า เค้กจอมบิน เขามีปีกน้ำตาลปุยฝ้าย และพูดได้ด้วยเสียงเหมือนระฆังน่ารัก วันหนึ่ง เค้กจอมบินอยากเห็นโลกนอกถ้วยขนม จึงออกเดินทาง เขาบินผ่านทุ่งเยลลี่ เต้นรำกับแมวสายไหมและช่วยหมีกัมมี่ที่หลงทางในป่าช็อกโกแลต กลางทางเขาได้เจอกับมังกรมาชเมลโล่ที่ร้องไห้ เพราะทำคาราเมลไม่เป็น เค้กจอมบินสอนวิธีตีครีม และใช้ความหวานช่วย เพื่อนใหม่หัวเราะอย่างมีความสุขและกอดขอบคุณ สุดท้ายเค้กจอมบินกลับบ้านพร้อมหัวใจที่อิ่มเอม และรอยยิ้มจากเพื่อนใหม่ทั้งโลก